ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอย2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่6พฤศจิกายนพ.ศ. 2565นะครับกับตัวเลขเด่นแนวทางที่ผมได้มานะครับ สำหรับเมื่อวานแนวทาง2ตัวเน้นรูดนะครับมาทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับให้1กับ7นะครับ สำหรับ1ก็มา61นะครับในรอบ ปกติในรอบพิเศษนะครับแล้วก็มา51นะครับในรอบพิเศษสำหรับ7ก็มา87นะครับในรอบปกตินะครับแล้วก็มา57ในรอบปกติก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด2กับ1นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ1ก็จะมี01นะครับ31 61 51นะครับสำหรับ2ก็จะมี02 21 24แล้วก็32นะครับ สำหรับ8ก็จะมีสำหรับ3ตัวก็จะมี842 821 302นะครับแล้วก็891นะครับก็จะเป็น4 432นะครับสำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมี22นะครับ11 44 66นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่6ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2565นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ